พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับ กิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลย ทีเดียวครับ คดีแอมไซยาไนด์สิ้นสุดลงแล้วนะครับ บิ๊กโจ๊กก็ออกมาแถลงข่าวแล้ว ทั้งหมดก็ในข้อหาวางยาฆ่าเจ้าหนี้ เหยื่อทั้งหมด 15 รายนะครับ ตาย 14 รอด 1 เป็นทั้งหมด 15 คดี 72 ข้อหาครับ แล้วก็แจ้งความกับผู้ใกล้ชิดนะครับ ก็พลตำรวจโทวิทูล พันตำรวจโทวิทูล ซึ่งเป็นผัวเก่า แล้วก็เป็นผัวปัจจุบันด้วย คือเป็นผัวเก่าก่อน และแอมก็ไปมีผัวใหม่ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต แล้วก็กลับมาอยู่กับผัวเก่าหรือมีผัวพร้อมกันสองคนก็ไม่รู้นะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ทนายพัฒน์ซึ่งปากแจ๋วๆนะออกมาต่อปากต่อกรต่อปากต่อคำอ่ะสองคนที่ก็โดนตั้งข้อหาไปด้วย ก็ต้องไปสู้คดี โทษฐานก็รู้เห็นเป็นใจแล้วก็ช่วยกันวางแผนปกปิดความลับ คือถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับ ไอ้สองคนนี้ก็เหี้ยพอๆกับแอมไซยาไนด์ถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับ จริงๆ คือเราเห็นคนคนหนึ่งไปฆ่าคนตายนะ เราก็ไปช่วยปกปิดเขา แล้วก็ไม่รู้ว่ากี่คนต่อกี่คนนะ ก็ไม่รู้ว่าไปรู้เห็นในการที่ฆ่าคนตายกี่คนมาแล้ว ที่ตายไปทั้งหมด 14 คนนะครับ เหตุเกิดตั้งแต่ปี 2558 ครับ มีทั้งหมด 8 จังหวัด เหยื่อของแอมไซยาไนด์คือใครบ้าง ก็ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ เพราะเอ่ยชื่อไปเราก็ไม่รู้เป็นใคร เราก็ไม่รู้จักหรอกครับ คือเริ่มตั้งแต่ปี 2558 นะครับ เป็นการเปิดซิงแอมไซยาไนด์ 7 กรกฎาคม 2558 ครับ ก็คนนี้เสียชีวิตที่ทองหล่อกทม.เหยื่อคนที่สองครับ 23 สิงหาคม 2563 ครับ ที่นครปฐมครับ เหยื่อรายที่3ครับ25พฤศจิกายน63ครับมุกดาหาร เหยื่อรายที่4 13ธันวาคม2563ครับนครปฐม ปี2558ตายไป1คน59ไม่มีอะไร60ไม่มีอะไร61ไม่มีอะไร62ไม่มีอะไร ปี63นี่ครับตายไปทั้งหมด4คนครับ ปี2564ตายคนหนึ่งครับ6มกราคมที่กาญจนบุรี ปี2565ครับ9สิงหา นครปฐม10สิงหา สมุทรสาคร15สิงหาเพชรบุรี10กันยา นครปฐม12กันยาราชบุรีครับ1 2 3 4 5ศพครับ2เดือนครับสิงหากับกันยา5ศพ เหยื่อรายที่11รอดครับ ไม่ตาย ล้างท้องทัน อ๋อปี2065ไม่ใช่1 2 2 3 4 5ศพ6ศพครับ ถัดมาปลายปี20พฤศจิกาครับที่นครปฐม ปี2565ปีเดียวครับ6ศพครับ จริงๆจะสร้างสถิติปี266แต่ก็เสือกโดนจับซะก่อน เพียงไม่กี่เดือนครับ12สิงหา อุดรครับอันนี้ก็ผัวตัวเองซึ่งเป็นผัวปัจจุบันนี่แหละครับ พอตายไปแล้วก็เป็นผัวเก่า ที่อุดร11เมษาที่นครปฐม14เมษาที่ราชบุรีครับ นั่นแหละครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตาย14คน ฟังแล้วก็เศร้าใจนะครับ ตำรวจก็ออกมาแถลงข่าวบิ๊กโจ๊กออกมาแถลงข่าวก็คือรอดยาก แล้วแอมก็ไม่ได้ท้องแล้วก็มีสิทธิ์โดนประหารชีวิต แต่ไงก็ไม่ประหารชีวิตหรอกครับ ติดก็ประมาณ สัก 8-9 ปีเขาออกมาแล้วละ นะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นผมอยากจะถามว่าบิ๊กโจ๊กได้สอบต่อไปไหมว่าตั้งแต่ปี 2558 นั่นแหละครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องอ่ะ ทำหน้าที่ดีหรือยัง ตำรวจ ผู้ที่ตรวจหลักฐานน่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ตรวจศพอ่ะ หมอ ที่ ชันสูตรพลิกศพอ่ะ ว่าไง ปี58และปี63นะครับ พวกนี้ว่าไงคือทุกปีแหละจะบอกให้ว่า ก็ต้องไปเช็คด้วยว่าตำรวจกับ หมอที่ชันสูตรพลิกศพอ่ะ บกพร่องในหน้าที่ไหม ไม่รู้ไม่เห็นไม่หือไม่อือเลยหรือไงตรวจไม่พบหรือว่ามีสาร สารมียาพิษในร่างกาย นะไม่พบอะไรเลยเหรอบิ๊กโจ๊กไม่ได้พูดถึงอะไรเลยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ถ้าปี58โอเคมันก็ไปติดคุกแต่ปี58แล้วอีก14ราย ก็จะรอดนะครับ ถ้าโดนไปสัก3คน ตายไปสัก3คนอีก11คนก็จะรอดนะครับ นี่กระบวนการนี้มันไม่ได้เรื่องนะ ไม่มีใครพูดถึงเลยนะ บิ๊กโจ๊กก็ไม่พูดถึงเลย ปล่อยเลยตามเลยอ่ะช่างหัวมัน อย่างนั้นเหรอ <laughs> มันก็เลยมาเกิดถึงปัจจุบันนี้ถ้าเกิด ไอ้ตำรวจกับไอ้หมอชันสูตรพลิกศพในคดีที่14กับ15นี่ครับมันใกล้กันตาย11เมษากับตาย14เมษาแต่มันอยู่คนละที่คนทำสำนวนคนทำคดีก็คนละที่เพราะมันอยู่ที่นครปฐม กับอยู่ที่ราชบุรี ถ้าเกิด ตรวจไม่ละเอียดตรวจไม่เจอหรือไม่ให้ความสำคัญไม่อะไร อีหนังนี่ก็ยังอยู่ต่อนะ ก็ยังฆ่าคนได้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วบิ๊กโจ๊กก็ไม่ได้แถลงเลยว่า ไอเวรตันไลเนี่ยมันมีเงิน กี่สิบล้านกี่ร้อยล้านกี่พันล้าน ที่มันทำทั้งหมดเนี่ยเพราะมันทำเพื่อเงินทั้งนั้นแหละครับ มีเงินไหมและถ่าย เทไปถึงไหนมั่งไปอยู่ที่ไอ้ผัวตำรวจนี่ กี่สิบล้านไปอยู่ไอ้ที่ทนาย คู่ใจนี่กี่สิบล้านต้องเช็คไปถึงขั้นนะครับไหนๆก็จะทำไปแล้ว ไม่ใช่เอาแอมมาลงโทษแล้วก็จบเหรอ แล้วมันมีผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่สมรู้ร่วมคิดแค่2คนเองเหรอ แค่ผัวเก่าที่เป็นตำรวจกับแค่ทนายความเหรอ คนอื่นไม่มีใครรู้เลยเหรอ ไม่รู้กันเลยจริงๆเหรอพ่อแม่พี่น้องโคตรเง่า ไม่รู้เห็นเป็นใจเหรอแล้วพ่อแม่พี่น้องโคตรเง่าของคนตายก็รู้เห็นเป็นใจหรือเปล่า ก็ต้องไปเช็คแต่ละคดีแต่ละคดี นะ เอาให้มันจมธรณีไปเลยไหนๆก็ทำแล้ว นะครับ ก็เสร็จแล้วรอดยากอ่ะ จะรอดทั้งหมดทั้ง15คดี ทั้ง75ข้อหามันคงไม่ได้หรอกคงเป็นไปไม่ได้ ไอ้พวกนี้ มันเป็นฆาตกรต่อเนื่องหรือเปล่ามันคงไม่ใช่เพราะมันไม่ได้เป็นคนฆ่าเองไม่ได้มีดปาดคอไม่ได้เชือดเองไม่ได้ยิงเอง มันเอายาพิษ ไปให้เขากิน จนเสียชีวิต นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ทนายความนะครับ ทนายพัฒน์ แล้วก็ญาติพี่น้องอ่ะ เวลาเข้าไปเยี่ยมไอ้แอมไซยาไนด์เนี่ย ก็จะไปหลอกเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้เอ้ยไม่เป็นไรรอดแน่รอดแน่หลุดแน่หลุดแน่ เพราะไอ้คนมันอยู่ในคุกมันไม่รู้เรื่องหรอกมันไม่มีหนังสือพิมพ์อ่านมันไม่มีโทรทัศน์ดู มันไม่รู้หรอกคดีมันเป็นยังไงมันก็เชื่อไอ้ทนายความนี่แหละ ส่วนญาติพี่น้องที่เข้าไปก็ไม่กล้าพูดหรอก ก็คงจะให้ความหวัง นะครับ นั่นแหละครับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามีคดีแบบนี้อีกกี่ คดี มีอีกเป็น10คดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วก็คนที่ฆ่าคนยังลอยนวลอยู่ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ก็คนทำผิดก็ขอให้โดนลงโทษ ให้สาสมกับความผิด ที่พวกมันได้ทำไป นะครับ มาซื้อกล้วยตากผมหน่อยครับกล้วยตากบางกระทุ่มครับกล้วยตาก ซึ่งอร่อยมากอร่อยที่สุดครับ เป็นของอำเภอบางกระทุ่มพิษณุโลกครับ5 ซอง200 บาท สำหรับผู้ที่จะบูชาพระพุทธชินราชรุ่น666 ปีทวีโชคนะครับ รุ่นนี้จ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเขตศิลปาจารย์แห่งชาติ ในวัย 91 ปีบรรจงสร้างอย่างสวยงามมาก หน้าตัก 5.9 นิ้ว 12,000 กว่าบาทหน้าตัก 9 นิ้ว 26,000 กว่าบาทหน้าตัก 12 นิ้ว 59,000 กว่าบาทนะครับ สำหรับเหรียญ290 บาท ค่าส่งฟรีนะครับเฉพาะเหรียญ ติดต่อกับผมครับ inbox เข้ามาคุยกันใน Facebook ดร.กิจพลเด่นวิสัย add ไลน์มาคุยครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันโทรมาคุยได้สำหรับท่านที่สนับสนุนผมนะครับก็ เข้าไป โอนไปบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหน้าจอเช่นกัน วันนี้ถ้าเข้ามาดูในช่องกริชโพสต์ชาแนลในช่อง YouTube แล้ว ถ้ายังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็ช่วยกดแชร์ให้ผมด้วยเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลย ทีเดียวขอบคุณครับขอท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับเดิน